ได้ทำบุญ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สั่งสม แก่ฐานน้ำมัน ไว้นี้
เต้พาทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยเท
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่
ิญ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สิ้นเดือนวันแห่งความรัก วันนี้ไล่มาเที่ยวงานปิดทองงานประจำปี
แล้วก็ขอเชื้อเชิญทางด้านนี้นะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนั้น
หลวงพ่อโต วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารนครปฐมนะครับ
อยู่ทางด้านนี้นะครับให้ท่าน นำไปบูชาสักการะบูชานะครับหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อโต
ซึ่งวันนี้เมื่อกี้ถ่ายนี่แล้วนะครับ วันนี้เป็นการเปิดงานวันแรก
นะครับทางด้านบนนะครับ
ของงานประจำปี
ทางด้านพระอุโบสถและวิหารนะก็ขอเชื้อเชิญนะครับ
เป็นครั้งที่สองในรอบสี่สิบปี ของวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารจังหวัดนครปฐมนะครับ
ทางด้านนี้นะครับมีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาแล้ว
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเจดีย์เก่าแก่นะครับทุกผู้ชม
นะครับท่านจะมาไหว้ระฆังทองนะครับหนึ่งร้อยบาท
เจดีย์เก่า
รับวัตถุมงคลหนึ่งองค์นะครับนำไปบูชา
รุ่นเดียวกับองค์พระเลยนะครับ เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่มากที่สุดนะครับนี่นะครับดูนะครับ
นะครับได้นะครับก็ขอเชื้อเชิญนะครับ
เห็นแล้วเนี่ยสูงเลยนะครับ
จบคำอธิษฐานแล้วเอา
วันนี้ถือว่าเป็นงานวันแรก
ปัจจัยใส่ตู้เอาสตางค์ใส่ตู้บูชาครูกันเสียก่อนนะครับ
และก็เป็นวันแรกของฤดูร้อนแล้วนะครับ เป็นวันแรกของฤดูร้อนแล้วนะครับคุณผู้ชม
ทำกันได้ทุกท่านทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัด
ตรงนี้ก็คือ เลื่อนวายสว่าง
อยู่ไวเลยทีเดียวนะครับ
วายพระบาท
อยู่ไวเลยทีเดียวนะครับ
นี่อันนี้ยายหอม
วัตถุมงคลนั้นมีจำนวนจำกัดนะครับสร้างระฆังทอง
อนุสาวรีย์ยายหอม อนุสาวรีย์ยายหอมนี่ก็จำไปดัดไปทำเป็นวัดชื่อว่าวัดดอนยายหอม
ให้เรา ผุดผ่องผิวพรรณผุดผ่องนะครับทรัพย์เรืองรองรุ่งเรือง
ก็เลยเป็นวัดดอนยายหอม
ร่ำรวยนะครับสร้างระฆังทอง
ซึ่งตรงนี้เป็น
หนึ่งร้อยบาท
เป็นที่รอยพระบาทนะครับที่เราไหว้กันนะครับ
รับวัตถุมงคลไปหนึ่งองค์นะ
ช่วงนี้เนี่ยการไหว้เนี่ยจะต้องมีความจำเป็นต้องงดการจุดธูปจุดเทียนเพื่อลดควันเพื่อลดฝุ่นพีเอ็มสองจุดห้าด้วย
เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชานะครับระฆังทองนะครับหนึ่งร้อยบาท
นี่นะครับ
เต้ไม่ขึ้นนะสูง
ไม่ขึ้นมันสูงเลยนะครับผู้ชม
เสียวครับ
มันเสียวครับผู้ชมครับ เสียวเลยนะครับ เอ่อช่วงนี้เนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันเยอะเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องงดการจุดธูปจุดเทียน จุดธูปจุดเทียน เพราะว่ามันฝุ่นมันเยอะมากแล้วนะครับ มันเสียวไม่กล้าเลยนะครับ ไม่กล้าเลย
อันนี้ฐาน
อันนี้เขาเรียกฐานนะครับผู้ชม
ฐานฐานตรงพระเจดีย์
ฐานตรงพระเจดีย์นะครับ ฐานตรงพระเจดีย์
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เรียกว่าศาลยายยายหอง
ตัสสะภะคะวะโตอะ
ศาลยายหองหอง
สัมพุทธัสสะ
ศาลยายหองอยู่นู่น
ภะคะวะโต
อ๋อยายหอมยายหอม ยายหอมแต่ว่าอันนั้นมันอันนั้นมันงองูแต่ว่ามันอันนั้นมันขาดครับ ไอ้นี่มันขาดเป็นงองูเลย
ตั้งใจ
ยายหอม
ขอขมาลาโทษ
ศาลยายหอมนะครับ
กราบไหว้
มาดูการคอนเทนต์กันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับว่า งานนี้เป็นงานที่สูงเลยนะครับ ดูนะครับ
ต่อศาสนา
น้องอ้วนเดินลงกลัว
<laughs> มันมันกลัวครับมันกลัว
ความจริงใจ
ก็ต้องก็ต้องมันกลัวเลยนะครับ ดูนะครับ
ต่อหน้าองค์พระ
ดูนะครับดูนะครับโอ้โห วันนี้ถือว่าเป็นการ
ปู่ย่าตายายสร้างไว้ไม่นับพันปี
เริ่มต้นงานวันแรก
ด้วยแรงศรัทธาหยาดเหงื่อแรงงาน
แล้วก็เป็นครั้งที่สองในรอบสี่สิบ ปีของงานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อโตของวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารนะครับ
ของบรรพบุรุษเราที่สร้างไว้ กรรมใด เคราะห์ใด สิ่งใด ที่ข้าพเจ้า
วันนี้ วันนี้นะครับต้องบอกว่า
ที่ทำไว้ และตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ทุกๆคนเนี่ยเสียว
ต่อหน้ารับหลังก็ตาม
สู้ สู้องค์พระไม่ได้เลยนะครับดูครับ
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สู้องค์พระไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ขอคุณบิดามารดา
นี่นะครับเสียวจริงๆเสียวเสียวจริงๆ
ขอให้ครอบครัวและตัวลูก กิจการการงานการค้า
ดูนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีแต่ความสุข
นี่นะครับ เอานะครับ
โรคร้ายอย่ามาเบียดเบียนตัวครอบครัวและตัวลูก
ตรงนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวที่เราได้นำมานำมาเสนอในวันนี้
ให้มีความสุขชั่วกาลนานเท
และ เออิ
นสาธุเอาเทียนแพใส่กระเช้าลูกเดี๋ยวมานั่งที่เดิมมองยอดจะดี
สาธุ เออเอาละครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะมาเที่ยวงาน
เอออาหนูใครจะชุดต่อไปเตรียมนะเอาเทียนแพชุดต่อไป
เทศกาลปิดทองหลวงพ่อโต วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารจังหวัดนครปฐม
เอาเทียนแพได้ยัง เออเดี๋ยวชุดต่อไปเดี๋ยวรอชุดต่อไป
เชิญเที่ยวงานนะครับ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่
ป้าหนูถ่ายรูปมา เออเดี๋ยวชุดต่อ
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ่าไอ้หนู ไอ้สองคนเนี่ยนะไอ้หนูสองคนรอนานแล้วลูกเป็นเพื่อนไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเพื่อนตกรถ
จนถึงวันที่เก้ามีนาคมนี้นะครับ แต่ว่า เสียงขออภัย
อ่าเอาละครังไปแฝนเดี๋ยวมาขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวร
รบกวน ไมโครโฟนหน่อยนะครับ รบกวนเสียงไมโครโฟน
เอออ่ะหนูมานั่งที่เดิมแล้วมองไปยอดเจดีย์ลูก
รบกวนเสียงไมโครโฟน
บอกอธิษฐานให้ใจให้เต็มเหนียวเลยนะ ให้โรคร้ายให้เอ๊ะหนูไปเอาเทียนแพมาคนละชุดแล้วก็
นะครับ ต้องขออภัย
อธิษฐานให้เต็มเหนียวเลยนะ
เสียงรบกวนไมโครโฟนนิดหน่อยนะครับ
ให้สิ่ง
เสียง
สถานที่จัดงาน
เป็นสถานที่จัดงาน
อย่าได้ลำบากยากจน
เหมือนกับออกร้านเลย
อย่าได้เป็นคนอนาถา
ก็เหมือนออกร้านเหมือนแบบแบบเหมือนแบบไองาน
ทุกภพทุกชาติ ด้วยอำนาจแห่งทานบารมี
พระเลยนะครับ
ที่ได้ทำบุญ
มันอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ
สั่งสม
ใครที่สน
เป็นทานมัย
ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวงาน
ไว้นี้ ด้วยเถ
เทศิกาลปิดทอง
ด
เชิญสร้างระฆังทองนะครับ
หลวงพ่อโตวัด พระประโทนเจดีย์
สร้างระฆังทอง
ที่ที่นี่เลยครับจังหวัดนครปฐมเลยนะครับเที่ยวงานได้เลยนะครับที่
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อพระมหาสารีริกธาตุนะครับที่องค์เจดีย์นะ
วัดในวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับ
เชิญนะครับลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จนถึงวันที่เก้ามีนาคมนี้นะครับ
ลูกละหนึ่งร้อยบาท
งานนี้นะครับ
วัตถุมงคลนะครับ
ในงาน
นะครับ
เทศกาล ยังยังครับยังครับ งานนี้เนี่ยจะมีมหรสพฟรีทุกตลอดงานเลยนะครับ งานนี้ก็มีมหรสพฟรีตลอดงานเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เที่ยวงานฟังย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อโตวัดพระประโทนเจดีย์นครปฐมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง เก้า มีนาคมนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงตรงหน้าโรงเรียนวัดพระประโทนเนี่ยก็จะมี ซุ้มไอคอนเสิร์ตนะครับมหรสพมีเครื่องเล่นสวนสนุกให้ได้เล่นกันเลยนะครับแหมเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะมาเที่ยวงานนี้ ย้ำเตือนแล้วครับ งานปิดทอง หลวงปิดทอง นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตวัด พระประโทนเจดีย์นครปฐม งานนี้นะครับเริ่ม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เก้า มีนาคมนี้นะครับ รับรองว่า มัน มันสนุกมันแน่นอน มันไม่แพ้ มันไม่แพ้องค์พระเลยนะครับคุณผู้ชม
ทางด้าน
นี่นะครับ
น้อยโน้นท่าน
ใครสนใจมาเที่ยวกันเลยนะครับ
นะครับอยู่ทางด้านโน้น
ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ
อยู่
ที่ช่องธ.ล.Channel แห่งนี้นะครับ
พระแก่น้อยนะครับอยู่ทางด้านพระแก่น้อยนะ
ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวเลยนะครับ คลิปหน้า จะเป็นการแข่ง
สร้างบุญสร้างกุศลกันได้พระป่าลอยฟ้านะครับสิบแบงค์สิบทุนนะสิบแบงค์สิบทุนให้เป็นทุนต่อชีวิตเรานะครับ
ขอไปครับ คลิปหน้าจะเป็นการท่องเที่ยวไหน โปรดคอยติดตามชมกันดีครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ
สร้างบุญกัน